Hola.
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะพี่สีจะมาสอนภาษาสเปนแบบ basic นะคะ ถ้าสมมติว่าสาวๆไทยนะคะสายฝอคนไหนเนี่ยนะคะกำลังสนใจหนุ่มสเปนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสของท่านแล้วค่ะที่เราจะได้เรียนรู้ภาษาสเปนนะคะ แบบ basic ที่เราจะสามารถเอาไปใช้คุยใช้จีบหนุ่มสเปนได้นะคะ กับวันนี้นะคะมิสเตอร์นาโชนะคะเป็น
Con Nacho.
คุณนาโชค่ะ เป็นคนที่จะมาออกเสียง
<laughs>
native speaker ของเรานะคะสวัสดีค่ะคุณนาโช
สวัสดีครับน้องสิริครับ
มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ทีนี้ I would like to know about how to know a person. We should start with what's your name?
Yes, that will be good beginning. <laughs> Very important.
<laughs> Okay, what we should say?
We should say, we don't say exactly what's your name. If you translate, we say in Spanish, ¿cómo
¿Cómo
te
te
llamas?
llamas?
¿Cómo te llamas?
¿Cómo te llamas นะคะ
Mm.
Cómo แปลว่า how นะคะ อย่างไรนะคะ te นะคะ te means to you, right?
Mm.
คุณ แต่ว่าถ้ามาเป็นประโยคคำถามเนี่ยเราใช้คำว่า
Mm.
te นะคะ แต่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าจะใช้คำว่า tú เดี๋ยวจะสอนต่อไปนะคะอ่ะส่วน llamas แปลว่าคุณประมาณว่าคุณเรียกตัวเองว่าอย่างไร อันเนี้ยจะใช้เป็นที่นิยมมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นจำคำว่า ¿Cómo te llamas แค่นี้ก็พอ Correct?
Mm. Correct.
Again, please.
¿Cómo te llamas?
Siri หลังจากนั้นเขาก็จะมา kiss ที่แก้มใช่ไหมคะสองข้าง
Yes. Cap. Left and right.
<laughs>
<laughs> Yes, very normal.
Very normal.
It's good.
Man kiss woman.
Man kiss woman, woman kiss woman.
If friends ถ้าเป็นเพื่อนกันนะคะเขาก็จะมีการจูบแก้มซ้ายขวานะคะ แต่ถ้าเป็นการรู้จักแบบผิวเผินนะคะ
Mm.
เช่นทำงานด้วยกันหรือเพิ่งเริ่มรู้จักจากการที่เราติดต่อธุรกิจด้วยกันนะคะ เขาก็จะมีแค่shake hand นะคะ เขาจะไม่มีจูบที่แก้มนะคะ